กองทัพทำไมถึงจะต้องมีดนตรีด้วยอะคะ
ต้องไปออกรบตลอดน่าจะอันตรายพื้นที่สีแดงตลอดย้ำเลยว่าผมไม่ลาออกนะครับ
ดนตรีเนี่ยเป็นสิ่งสำคัญแล้วก็สิ่งที่มันอยู่รอบตัวเรา สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
นี่คือรายการ SHORTCUT คัดข่าวทรายค่ะ
SHORTCUT คัดข่าว โบตั๋นค่ะ
วันนี้นะคะทรายจะพาทุกคนนะคะ ไปรู้จักรายการใหม่ล่าสุดนะคะ ที่ทรายจะมาแนะนำว่า EP แรกของเราเนี่ยจะเป็นรายการเกี่ยวกับอะไรค่ะ
ใช่เลยค่ะรายการของเรานะคะจะชวนคนดังคนในกระแสพี่ๆทหารตำรวจนะคะหรือข้าราชการหนุ่มฮอตสาวฮอตนะคะมานั่งพูดคุยเรื่องลับๆสุด exclusive ที่ไม่เคยคุยกันที่ไหนมาก่อนค่ะ
จะบอกว่า EP แรกของเรานะคะ สุดพิเศษจริงๆ
แอบกระซิบว่าแอบรู้มาแล้ว
ใคร
นะคะว่าเป็นใครพี่สายรู้จักแน่นอน
แต่คือรายการทุกคนไม่มีใครบอกทรายนะ
ไม่มีใครบอก
เป็นคนเดียวที่ไม่รู้เขาบอกรอเซอร์ไพรส์
จริง อ่าใช่
ใบ้ให้นิดนึงใบ้ให้นิดนึง
ใบ้ให้นิดนึงใช่ไหมเป็นคนในวงการนักร้องนะคะแล้วก็เพิ่งเป็นแบบว่าได้แชมป์มาในรายการหนึ่งแบบล่าสุดเลยสดๆร้อนๆเลย
นักร้อง รายการหนึ่งล่าสุด
ใช่ให้ TikTok ชื่อรายการไหมเออเป็นแชมป์ Golden Song ซีซั่น6รู้ไหมอะ
คนกันเองขนาดนี้
<laughs>
ไม่ต้องรอช้าค่ะ
ขอเชิญพบกับโก๊ะตุลย์ค่ะ เย้
สวัสดีครับ
กินการกินการ
กรีดกราด
สวัสดีครับ
ยังตรงนี้
เดี๋ยว
ผิด
เอ๊ะ
กล้องอยู่ตรงนี้เป็นคนมุกเยอะนะคะเรา
ทางอ๋อ
เออตลกนะคะเนี่ย
อยากจะให้คุณโกตุลแนะนำตัวสักเล็กน้อยค่ะ กับท่านผู้ชมที่ดูอยู่ค่ะ
ได้ครับ ครับผมสวัสดีครับผมพลอาสาสมัครพันธนนท์วังกะหาดครับเป็นแชมป์ The Golden Song เวทีเพลงเพราะซีซั่น6ครับ
ก็เปิดนะคะ EP แรกด้วยความสดใสกับคน
ถูกต้อง
ใช่
เก่งของเรานะคะ ซึ่งวันนี้เนี่ยเราจะขออนุญาตถามทุกเรื่องที่ทุกคนอยากรู้เกี่ยวกับโกตุลตอบได้
ค่ะ ใช่
โอ้โ
ไหมทุกเรื่องเลย
เลยตอบได้ไหม
ฮ
ซีแล้วซีแล้วโอเค
ได้ <laughs>
คิดนานคิดนานนิดนึงโอเคมา
ดี ค่ะงั้นเดี๋ยวขอเริ่มคำถามแรกแบบ soft ๆเลยแล้วกันเนาะ
ค่ะ
โกตุ้นมีแฟนหรือยังคะ
ไม่ใช่
อันนี้ soft แล้วใช่ไหม
เอา
อันนี้น่าจะถามส่วนตัวไม่น่าจะ
อ๋อ
โอเค
เกี่ยวกับรายการ
โกตุลละมุนละไมเนี่ยมีที่มาอะไรยังไงช่วยเล่าให้ฟังได้ไหมคะ
คือมีแฟนคลับได้ฟังเพลงจากที่เราร้องครับแล้วก็บอกว่าโอ้โฮเสียงละมุนละไมจังเลยอะไรเงี้ย
ค่ะ อืม
ทุกๆคนแบบพูดแบบนี้หลายคนมากๆแล้วก็ทำให้เราแบบเอ๊ะมันก็เป็น
ค่ะ
signature ที่น่าจดจำนะ
ใช
เราก็เลยแบบว่าอ๋องั้น่ตั้งเพจเลยโก๊ะตุลละมุนละไม
คือแบบคล้องจองกันเนาะแล้วแรงบันดาลใจอะไร หรือว่าตอนนี้คิดอะไรอยู่ที่แบบอุ๊ยอยากจะมาประกวดอีกครั้งหนึ่ง
จริงๆแรงบันดาลใจหลักๆเลยคือก็จากเหมือนเดิมครับจากแฟนคลับแต่จริงๆผมไม่ได้เรียกแฟนคลับว่าแฟนคลับผมจะเรียกว่าครอบครัว
ค่ะ ค่ะ โอ
จากครอบครัว้ที่คอมเมนต์มาบอกเราว่าเมื่อไหร่จะออกรายการทีวีอีกยายตามใช่ยายตาม
คิดถึ ง
อืม
ดูไม่เจอเลยอะไรเงี้ยเลิกร้องเพลงไปแล้วเหรออะไรงี้เราก็บอกจริงๆเรายังไม่ได้เลิกร้องเพลงเราก็
ค่ะ
ค่ะ
ร้องเพลงอยู่ที่กรมดุริยางค์ทหารบก
อืม
ตามงานต่างๆแต่เราไม่มีพื้นที่ในการออกสื่อเท่านั้นเองเขาก็เลยตามดูเราไม่ได้ใช่ไหมครับเราก็แบบเอายังไงดีครุ่นคิดอยู่นานจนวันสุดท้ายที่เขาจะเปิดรับสมัครแอบอัดคลิปแล้วก็ส่งไปไม่ว่า
ค่ะ อืม
แต่ตอนนั้นคือเป็นทหารแล้ว
เป็นทหารใช่อยู่กรมดุริยางค์
อยู่กรมดุริยางค์แล้ว
อืม
ส่งเรียบร้อยก็แบบ เงียบไว้จนอัดรายการ ทุกคนก็มาเม้นว่าอุ้ยโก๊ะตุลไปทำอะไรไปร้องเพลงอะไรนี่ก็บอกว่าอ๋อมาเดินผ่านหน้ากล้องครับ
อืม
เขาก็ตั้งตารอ นี่คือเหตุผลที่เราเลือกที่กลับมาแข่งขันในรายการอีกรอบหนึ่งเพราะว่าอยากมีพื้นที่ในการออกสื่อ
อย่างที่ทราบวันนี้ว่าน้องโกตุลเนี่ยเข้ามารับราชการเป็นพลอาสาสมัครที่กรมดุริยางค์ทหารบกก่อนที่จะมาประกวด Golden Song ก็อยากจะถามว่าช่วงเวลาที่ผ่านมาที่เราอยู่ในกรมดุริยางค์ทหารบกเนี่ยเราทำอะไรยังไงบ้างก่อนที่จะไปประกวด Golden Song
คือจริงๆ ช่วงที่เข้ามาอยู่ในกรมก็คือเราก็ร้องเพลงตามงานอยู่แล้วครับ มีประกวดบ้างเล็กน้อยแล้วก็ที่สำคัญคือมันเหมือนกับการวอร์มร่างกายตลอดเวลา
อ่าฮะ อ่า
เพราะเราออกงานหลวงบ่อยมาก
มา
<laughs> ใช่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 
เข้ามาปุ๊บคือบอกก่อนเลยนะครับว่าที่กรมดุริยางค์ทหารบกเนี่ยนักร้องชายน้อยครับ เข้ามาปุ๊บแจ็คพอตนะฮะ
เออ
ทุกงาน
อ่าฮะ
30 วันคือโก๊ะตุล30
ค่ะ
วันเลย
โอ้โห
อ่า
เพราะว่าไม่มีนักร้องชายไปเปลี่ยนสับเปลี่ยนแล้วก็ถือว่าเป็นการแบบเหมือนซ้อมไปใน
ฮอตมาก
ตัวใช่เส้นเสียงเราก็จะแข็งแรงขึ้นถ้าเราได้ร้องบ่อยคือจริงแม่ก็เป็นทหารใช่แม่ก็เป็นทหารแม่เป็นนักร้องมาก่อนแม่อยู่ปจวปฏิบัติการจิตวิทยาลพบุรี
Warm up อืม ค่ะ อ๋อเหรอ โอ้โห โอ้ยเป็น
อุ้ยครอบครัว
ใช่
ครอบครัวแบบทหารนักดนตรี
ทหาร สีเลือดออกมาต้อง
จิตเลย
อืมสีครีม
เป็นสีบานเย็นไหมเป็นสีของทหารบก
ค่ะ
ก็คือ
อุ้ยดีใจอ่ะ
มันใช่มันก็เลยเหมือนกับว่าเรากลับมาในแนวทางที่เหมือนเป็นแม่เลยแม่เคยทำอย่างนี้
ค่ะ
เราก็มาทำตามที่แม่ทำต่อเลย
อืม
คือเป็นความฝันของแม่แล้วก็เป็นความฝันของเราด้วยไหม
เป็นทั้งของแม่และของผมครับผมอยู่ในกรมดุริยางค์ทหารบกเนี่ย
อืม
ถือว่าครบเครื่องมากสำหรับผม
อ่าฮะ
ได้ทั้งเป็นทหารตามที่อยากเป็น
อืม
ได้ทั้งร้องเพลงและเล่นดนตรีนี่คือเป็นอะไรที่หาไม่ได้จากที่อื่นแล้วนะครับถ้าสมมติได้อยู่ตรงนี้
อืมเมื่อกี้พูดถึงเรื่องแบบว่าที่โกตุนแบบมีงาน30วันโกตุนร้องไปเลย30วัน
ใช่ครับ
อันนี้สงสัยค่ะว่าอย่างแนวเพลงที่โกตุนใช้ประกวดค่ะ Golden Song หรือรายการอื่นๆที่ผ่านมาค่ะกับแนวเพลงที่ทำเกี่ยวกับด้านภารกิจของทางกรมดุริยางค์ทหารบกอะค่ะเหมือนหรือแตกต่างกันยังไงบ้างคะ
อืม
จริงๆมันจะมีทั้งเหมือนและแตกต่างเหมือนในที่นี้คือถ้าเป็นงานเลี้ยงสังสรรค์
อืม ค่ะ
ก็จะใช้แนวเพลงนี้เลยฮะลูกกรุงสุนทรา
เออ
อ่
ภรณ์ใน
คุ้นเคย
า
รายการเลยใช่แล้วก็
เออ
VARIETY ใช้ได้หมดแต่พอจะเป็นราชพิธีต่างๆ
ค่ะ อืม ค่ะ
เพลงมาร์ชเอยอะไรเอยเพลงรักชาติเอยเนี่ย
อืม
มันจะแตกต่างแล้วเพราะว่าจากนุ่มนวลเราต้องมาเข้มแข็ง
ค่ะ เข้ม
ใช่มันต้องออกแนวเข้มแข็งตอนแรกก็คือได้รับงานเกี่ยวกับราชพิธีร้องเพลงเรากลายเป็นนักร้องเสียงหวาน
อืม ค่ะ โอ
แต่
้
เพลงทหาร
เพลงมันต้อง
มันต้องเข้ม
มันต้องเข้มแข็งใช่
เป็นเข้มแข็ง
แข็ง
ไหมเข้มแข็ง
ใช่คือแบบ
อืม
บ้านเมืองเราเราก็บ้านเมืองเรา
อืม <laughs> เออ
แล้วเขาก็บอกว่าคาร์ดของใหม่
ค่ะ
ดูแบบบ้านเมืองน่าจะนุ่มนวลไปหน่อยนะครับอะไรเงี้ยขอเข้มแข็งกว่านี้อะไรเงี้ย
ค่ะ อืมโอเค
มันจะแตกต่างแล้วก็เหมือนกันใช่ครับ
อืม
วิเมื่อกี้ขึ้น
เมื่อกี้มีแบบนิดนึงแล้วว่า
มาท่อนหนึ่งก็อยากจะฟังเสียงสดๆกันแล้วอ่ะ
เอออยากจะฟังสดๆแล้วว่าโกตุนขอแบบช่วยแบบสักท่อนหนึ่งเอาเพลงที่แบบทำให้เราได้แชมป์เป็น
เออได้ไหมสักท่อนหนึ่ง
Golden Song ซีซั่น6นี้เลยก็ได้ค่ะขอสัก
อ๋อได้ครับผม
อ่าโอเค
ท่อนหนึ่ง
ได้ครับพี่รู้สึกตัว
ค่ะ
เมื่อสายเสียแล้ว ปักใจแน่แน่วรักแต่เธอ หลง แต่เธอ
อยากให้ซูมเลยว่าแบบขนลุกแล้วว่า
เอ้ยเพราะ มากเรารู้ความเป็นมาคร่าวๆแหละของโก๊ะตุล
อืม
ครับ
ค่ะ
คือตอนที่เราอยู่ในรายการเนี่ยคือรายการเขาก็จะบอกความเป็นตัวตนเรา
ค่ะ
ว่าเราเนี่ยเป็นนักร้องจากกรมดุริยางค์ทหารบกคือเราเป็นแชมป์
กรมดุริยางค์ทหารบก
Golden Song ที่เป็นทหารบก
อืม
ซึ่งคำคำนี้เนี่ยเรามีความรู้สึกอะไรยังไงบ้าง
จริงๆมีความรู้สึกภูมิใจด้วยภูมิใจที่เราได้เหมือนเป็นหนึ่งที่ได้สร้างชื่อเสียงให้กับกองทัพบกของเรา
อ่ะ
มันเหมือนกับแบกหลายๆอย่างด้วยว่าหุยกองทัพบกคือคนเก่งนะ
อ่
อ
อะไรเงี้ยเราก็แบืบ
า
ม
เอาละแล้วปีนี้กองทัพบกเข้ามา2คน
อุ้ย
มันเลยกลายเป็นแบบต้องได้นะเพราะว่า
ใช่คือใครก็ได้สัก
เออ
มาถึงสองใช่มาถึง2คนน่ะอะไรเงี้ยมันโอ้โห
คนหนึ่ง ใช่ใช่
ก็คือกลายเป็นความภูมิใจสำหรับเราแล้วก็ของกองทัพบกด้วย
อ่ะ
คืออย่างเงี้ยโก๊ะตุลพอได้รับรางวัลได้เป็นแชมป์แล้วอะค่ะ
ครับ
ซึ่งแน่นอนว่าตอนนี้บทบาทในกองทัพของโก๊ะตุลก็จะมีมากขึ้นอาจจะมีคนรู้จักมากขึ้นมี
อืม อือหือ
FC หรือมีแบบครอบครัวเพิ่มขึ้นอะไรอย่างเงี้ย
ใช่ครับ
และอยากรู้ว่าโก๊ะตุลได้แบบมีการแบบวางแผนในอนาคตหรือว่าในแนวทางการรับราชการบ้างไหมคะว่าจะเป็นยังไงต่อไป
ยังไงบ้าง
จริงๆคือพูดตั้งแต่รอบแรกที่แข่งขันเลย
ค่ะ อืม
ว่าได้หรือไม่ได้ก็ไม่ลาออกจากราชการแน่นอนการร้องเพลงเนี่ยเป็นศิลปินเนี่ยไม่มีใครที่อยู่ค้างฟ้าได้ตลอด
อืม
อ่ะจริง
ถ้าสมมติบางวันเราเสียงแหบร้องเพลงไม่ได้ถ้า
ค่ะ อืม
หรือเราอายุเยอะขึ้นอย่างเงี้ยใช่ไหม
เราไม่ได้ใช่อายุเยอะขึ้นแล้ว
อืม
อืม
เราไม่มีข้าราชการมารองรับอย่างเงี้ยผมว่า
ค่ะ
อืม
สิ่งหนึ่งที่ผมเลือกตรงนี้เลยคือสวัสดิการ
อ
อืม
พ่อืแม่เบิกได้อันนี้คือเป็นสิ่งที่
ม อืม
อันนี้
มันหาที่ไหนไม่ได้นะครับมันเบิกได้แล้วแบบ
จริงค่ะ
ได้ทำสิ่งที่เรารักด้วย
ใช
ใช่แล้วทำสิ่งที่มีแต่คนบอกว่าโหได้แชมป์ต้องลาออกนี่
อื่ม
อืม
คือไม่ใช่เลยไม่ใช่ความคิดผมเลยคือความคิดผมอยากอยู่ต่อ
ค่ะ ค่ะ
แล้วก็อยากจะมียศตำแหน่งมากขึ้นอะไรนี่ตามที่คิด
อืม
มีความก้าวหน้
ค่ะค่ะความ
เรื่อยๆมีความ
า
ก้าวหน้า
ก้าวหน้าในหน้าที่การงานครับผม
อืม
ย้ำเลยว่าผมไม่ลาออกนะครับ
อืม
ทุกท่านที่ดูอยู่ผมไม่ลาออกนะครับผม
<chuckles>
ซึ่งตอนนี้ก็คือรู้อยู่แล้วว่าเขาเป็นพลอาสา
อืม
เนาะซึ่งพลอาสาเนี่ยก็คือหลายๆคนอาจจะยังไม่รู้ว่าเอ๊ะพลอาสาคืออะไรแล้วเราเป็นมายังไงซึ่งเดี๋ยววันนี้เนี่ยไซจะมาบอกทุกคนว่าจริงๆพลอาสานะคะหรือว่าพลอาสาสมัครก็คือข้าราชการระดับแรกของทหารนะคะก็เป็นข้าราชการกลาโหมประจำการก็ได้สิทธิข้าราชการเหมือนกับข้าราชการทุกคนเลย
อืม
อยากให้โกตุลเล่าให้คุณผู้ชมฟังหน่อยว่าสิทธิที่โกตุลได
อืม ใช้
มีอะไรยังไงบ้าง
่
ครับคือจริงๆบางท่านอาจจะไม่เข้าใจว่าพลอาสาสมัครคืออะไรอะไรเงี้ย
ค่ะ อืมใช
อืม
บางท่าน่คิดว่าโอ้เกณฑ์ทหารอะไรเงี้ยก็
อืม
อืม
ไม่ใช่นะฮะพลอาสาสมัครกับพลทหารต่างกัน
อ๋
อ่า
พลอาสาสมัครก็คือจะเป็นเหมือนกับข้าราชการ
อ ค่ะ
ใช่
คล้ายๆกับนายทหารชั้นประทวนจะ
อืม
ค่ะ
feel นั้นเลยก็คือมี ตำแหน่งว่าเป็นข้าราชการแต่ยังไม่มีชั้นยศแต่สวัสดิการทุกอย่างเนี่ยเหมือนกันหมดเลย
ปัจจุบันนะคะก็เรามีอัตราพลอาสาในปัจจุบันก็เช่นสารวัตรทหารนะคะทหารดุริยางค์กรมดุริยางค์ทหารบกนะคะกองพันสุนัขทหารกองบัญชาการกองทัพไทยแล้วก็สำนักงานปลัดกระทรวงกลาโหมก็ถ้าใครนะคะอยากศึกษาข้อมูลก็สามารถหาข้อมูลเพิ่มเติมได้ค่ะก่อนที่เราจะมาเป็นทหารเนี่ย
โอ้ อืม ค่ะ
เรามองภาพทหารเป็นยังไง
คือจริงๆมุมมองของผมอาจจะเหมือนเด็กทั่วไป
อืม
แต่ อาจจะดีกว่าเพราะว่าหนึ่งเหมือนที่บอกว่าแม่ผมเป็นทหาร
ค่ะ
อ่า
แม่ก็จะบอกตลอดว่ามันมีหลายหน้าที่นะทหารนะไม่ได้แค่ออกรบอย่างเดียวไม่ใช่
อืม
อือฮึ
โอ้ถือปืนไปยิงมั่นอะไรอย่างเงี้ยไม่ใช่อย่างนั้นอย่างเดียวส่วนมากจะคิดว่าโอ้เป็นทหารปุ๊บนู่นสามชายแดนถือปืน
เออต้อง
แน่ๆเลยอะไรเงี้ยต้องไปออกรบตลอดน่าจะอันตรายพื้นที่สีแดงตลอดจริงๆ
ค่ะ
ไม่ใช่นะครับมันจะมี หลายบทบาทหลายหน้าที่ตอนแรกผมก็คิดถ้าผมเข้ามาเป็นทหารผมจะไปออกงานร้องเพลงได้ไหมนะสิ่ง
อืม
อืม
ที่เราอยากทำมันจะได้ทำไหมอะไรเงี้ยแต่พอเข้ามาปุ๊บที่กรมดุริยางค์ทหารบกคือมันตรงสายของเราพอดีเข้ามาปุ๊บมุมมองคือไม่ใช่
ค่ะ
คือมันเป็นอะไรที่ไม่ได้เหนือกว่าความสามารถของเราที่เราทำได้เลยก็คือ
ค่ะ อืม
รวมพลประจำวันทำภารกิจในแต่ละวันรอฟังภารกิจว่าวันนี้มีภารกิจไปทำอะไรราชพิธีมีไหมมันก็คือสิ่งที่ทุกๆคนต้องทำมันคืองานทหารไม่ได้มีอะไรที่แบบโอ้ต้องเหนื่อยจนแบบโอ้วันนี้ต้องไม่
ไม่ไหวแล้วเออ
อะไรไม่ใช่มันคือต้องคิดเราต้องคิดเสมอว่าเรามาอยู่ตรงนี้คืองาน
อือฮึ
ค่ะ
งานคือหน้าที่หน้าที่เราก็สิ่งที่เราต้องทำ
ตั้งแต่ประกวดมาชีวิตเปลี่ยนไหม
ชีวิตเปลี่ยนในทางที่ดีขึ้น
ค่ะ
มีคนรู้จักเรามากขึ้นอยู่แล้วล่ะแล้วก็มีคนก็แบบว่าอยากจะมาสมัครอยู่กรมดุริยางค์ทหารบกเพราะว่าเห็นว่ากำลังพลเราเก่งแล้วก็ได้ออกรายการคือมีคนทักมามากเลยว่าเมื่อไหร่จะเปิดรับสมัครอีก
โอ้ เฮ้ยดี ค่ะ อืม โอ้โห
อยากจะมาอยู่เป็นครอบครัวกองทัพบกเราด้วยมัน
ก็
ใช่ใช่
ทำให้หลายๆอย่างที่แบบว่าคนที่ไม่อยากเป็น
ค่ะ
กลับมาอยากเป็นเพราะจริงๆคือบางคนก็คิดว่าโอ้เป็นทหารมันต้องโอ้ยนู่นนี่นั่นอาจจะแบบเหนื่อยสารพัดอะไรเงี้ยก็เขาจะมีแนวคิดที่ลบๆไปบ้างแต่
เออ อ่าใช่ใช่ ค่ะ
ใช่
ถูก
จริงๆ
ใช่
ต้อง
คือพอเราเนี่ยได้มาถ่ายทอดว่าเป็นทหารไม่ได้ลำบากแบบนั้นอย่างที่คิดนะเขาเลยอยากจะมา
ค่ะ เออ
ทุกคนก็แบบว่าอยากมาโกตุลเนี่ยเดี๋ยวส่งลูกไปเรียนเลยเดี๋ยวส่งหลานเข้าไปสมัครเลยอะไรเงี้ยครับเนี่ยก็แบบ
อืม ตายแล้ว
มันคือ feedback ที่ดี
ปีหน้าคือฮอต
ซึ่งการรับสมัครนะคะจริงๆนอกจากมีพลอาสาแล้วก็จะมี
ค่ะ
นักเรียนเหล่าดุริยางค์ทหารบกด้วยซึ่งเราก็รับตั้งแต่วุฒิม.4
หรอ
เป็นต้นไปนะคะซึ่งสามารถบรรจุไม่ว่าจะเป็นเครื่องดนตรีนะคะหรือว่าจะเป็น
อืม ค่ะ
voice นักร้องเองนะคะแล้วก็จะมีรับทุกๆปีก็จะมีประกาศรับสมัครทางเว็บไซต์โรงเรียนดุริยางค์ทหารบกถ้าใครนะคะอยากเป็นข้าราชการนะคะเหมือนพี่โกตูนหรือว่าพี่ทรายเนี่ยหรือว่าพี่โบตันนะคะก็สามารถรับสมัครได้ค่ะรวมถึงถ้าใครอยากมีความฝันชอบเล่นดนตรีนะคะเราก็จะมีดนตรีหลากหลายชนิดไม่ว่าจะเป็นดนตรีสากลดนตรีไทย
ค่ะ อืม ค่ะ
ใช่
นะคะก็
อืม
รวบรวมทุกอย่างไว้ในโรงเรียนดุริยางค์ทหารบก
อย่างสมมติต่างอย่างเงี้ยขอเป็นแบบตัวแทนชาวเน็ตนิดนิดนึงบางคนอาจจะเคย สงสัยแล้วก็แบบมาถามกันว่ากองทัพทำไมถึงจะต้องมีดนตรีด้วยอะคะ
ตอนแรกก็ไม่เข้าใจว่าทำไมกองทัพถึงต้องมีดนตรีด้วย
อืม
แต่ครั้งหนึ่งเนี่ยจากประสบการณ์ตรง
ใช่
เคยได้ไปงาน Gyeryong World Military Festival
ค่ะ
ของทางเกาหลีใต้ที่เขาจะชวนเชิญนะคะ ดุริยางค์ทั่วโลกนะคะ ทุกประเทศนะคะก็จะมีดุริยางค์เหมือนกันนะคะ
อืม
ซึ่งทั่วโลกเขาก็จะมาแสดงดนตรี แล้วก็มาโชว์วงดุริยางค์ของแต่ละเหล่าทัพ แล้วก็อย่างในประเทศไทยของเรานะคะ ปฏิเสธไม่ได้ว่าหรือในทั่วโลกก็แล้วแต่ในอดีตนะคะ ก็คือเราเนี่ยจะใช้ดนตรีในการให้สัญญาณในการรบนะคะ ซึ่งจะมีทั้งเสียงกลองเสียงแตรเคยดูใช่ไหมเคยดู
เคยเคย
เคยในหนัง
ในภาพ
ในต่างอืม
ใช่เขาก็จะมีแบบดนตรีเนี่ยเป็นทรายเป็นสัญญาณในการรบนะคะ
อืม
ซึ่งต่อมาเสียงสัญญาณหรือว่าทรายต่างๆในการรบก็พัฒนามาเป็นดนตรีสำหรับทหารด้วย
ค่ะ
ซึ่งในปัจจุบันนะคะก็ใช้สำหรับการแปรขบวนนะคะ หรือว่าเวรยามต่างๆนะคะรวมถึงภารืกิจล่าสุดที่กำลังจะมาถึงนะคะ
อ ม
ก็คือเป็นภารกิจพิธีสวนสนาม ถวายสัตย์ปฏิญาณตนของทหารรักษาพระองค์นะคะ ก็จะมีวงโยธวาทิตจากกรมดุริยางค์ทหารบกเป็นต้นขบวน
ใช่
อืม
ด้วย แล้วก็อีก part หนึ่งก็คือ ถ้า มีช่วงที่แบบมีสงครามใช่ไหมคะจริงๆดนตรีเนี่ยมันเป็นเหมือนความ เขาเรียกว่าเป็นการบำรุงขวัญเป็นการเยียวยาเนาะ
อื ม
ใช่
จิตใจของประชาชนนะคะ แต่ว่าในยามที่สงบนะคะดนตรีก็สามารถเป็นสิ่งที่ทำให้เขาเรียกว่า recover ฟื้นฟูเราได้ทำให้ผ่อนคลายเยียวยาจิตใจได้เหมือนกัน
ค่ะ เขาเรียก อา ใช่
เพราะฉะนั้นต้องปฏิเสธไม่ได้ว่าดนตรีเนี่ยเป็นสิ่งสำคัญแล้วก็สิ่งที่มันอยู่รอบตัวเรา
อา ค่ะ
สิ่งสำคัญมากๆนี่ก็เป็นจริงๆมีหลากหลายภารกิจของดุริยางค์นะคะ ซึ่งเดี๋ยวจะมี EP พิเศษละกันเล่าให้ฟังว่าภารกิจสำคัญของหลักๆของทหารดุริยางค์ที่สำคัญสำหรับประเทศเนี่ยมีอะไรบ้าง
อืม
รวมถึงต้อนรับทูตต่างๆจากต่างประเทศก็มีเหมือนกันนะคะ
ถูกต้อง
ก็เป็นภารกิจสำคัญของกรมดุริยางค์ทหารบกค่ะ สุดท้ายนี้อยากให้น้องฝากผลงาน
อืม ใช
กับคุณผู้ชม่สักเล็กน้อยค่ะ
ค่ะ
ครับผมก็ฝากผลงานด้วยนะครับฝากติดตามรายการ The Golden Song เวทีเพลงเพราะด้วยนะครับแล้วก็ติดตามได้ที่เพจผมด้วยนะครับโก๊ะตุลพนนท์และเพจโก๊ะตุลละมุนละไมครับและก็ที่สำคัญบอกเลยว่า
ค่ะ
ยิ่งใหญ่สำหรับเราสองคนผมกับพี่ทรายเลย
นี่
อืม
ค่ะ
เป็นคอนเสิร์ต The Golden Show Concert 2024 ครับที่จะจัดที่เมืองไทยรัชดาลัยเธียเตอร์ครับวันที่
ค่ะ โอ้โฮ
13 14 15 นี้ครับ
ก็จะมีเปิดรอบ 4 รอบการแสดงด้วยกัน ตอนนี้บัตรเต็มไปแล้วนะคะ
อ้าว
3 รอบเหลืออีก 1 รอบก็คือ
เลยหนึ่งรอบ
อ้าวก็เรายัง
วันที่ 13 นะคะ กันยายนนี้ก็สามารถซื้อบัตรได้ที่ไทยทิคเก็ตเมเจอร์ทุกสาขาค่ะ
เย้ค่ะคือตอนใครที่ยังอยากไปดูคอนเสิร์ตนะคะตอนนี้นะคะยังทันนะคะแฟนคลับทุกคนเนาะเดี๋ยวบางทีอาจจบรายการแต่อาจจะไปขอแบบจองบัตรบ้างก็ได้ <laughs> อยากไปดูจริงๆพอเราฟังน้องโกตุนวันนี้นะคะยังไงวันนี้ก็จบลงไปแล้วนะคะสำหรับ EP แรกของเรานะคะยังไงก็ขอบคุณคุณโกตุนมากๆนะคะที่ให้เกียรติมาเป็นแขกรับเชิญประเดิม
ขอบคุณค่ะ
EP แรกของเราแต่เราจะไม่ให้กลับมือเปล่านะจ๊ะ
นี่
ให้เอาแต่กระถางนี้ไปด้วยฮะ
เอ๊ะ
อ๋อไม่ใช่
ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่
เอ๊ะ เดี๋ยวเราจะมีของขวัญเล็กๆน้อยๆนะคะ เป็นของที่ระลึกให้กับโกตุน
อืม
โอ
เป็นทองคำ
กลับไป
้
หนัก2 บาท
โอ
เลยอันนี้เดี๋ยว้ขอเองได้ไหมอะ
เบา
<laughs>
<laughs> อันนี้ขอเองได้หรือเปล่าอันนี้ไม่ให้อ่ะ
ไหนไหนมีอะไรเป็นพิเศษให้กับน้องคะ
นี่เดี๋ยวให้ดูเลย
อ๋
นี
โอ
อเป็นเสื้
้
่
อยืดสกรีนสวยมากพิเศษนะคะสำหรับ
ใช่เลย
SHORTCUT คัดข่าวมอบเป็นของที่ระลึกให้กับน้องโก๊ะ
คัดข่าวค่ะ
ขอบคุณ
ตุลค่
ใช่เ
ครับ
ะ
ลย
เป็น Limited Edition นะคะ
ใช่
ใช่ค่ะมีแค่ที่นี่ที่เดียวเออ
ใช่ ถ้าอยากได้เสื้อแบบนี้นะ
หาซื้อ
ต้องติดตาม SHORTCUT คัดข่าวนะคะ
คัดข่าวค่ะ
ก็อย่าลืมนะ กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe นะคะ เป็นกำลังใจให้กับพวกเราใน EP แรกและ EP ต่อๆไปด้วยค่ะ วันนี้ก็ต้องขอขอบคุณนะคะ น้องโก๊ะตุลย์มากๆเลยที่มาร่วมสนุกนะคะ
นะครับ
มาร่วมพูดคุยแบบสุด Exclusive ในวันนี้ค่ะ
ใช่เลยค่ะและสำหรับคนดังคนในกระแสที่เป็นพี่ๆทหารตำรวจคนในเครื่องแบบใน EP หน้าจะเป็นใครนะคะมารอติดตามกันค่ะ
ขอบคุณนะคะ
ค่ะ
ขอบคุณค่
ครับ
สวัสดีค่ะ
ะ